สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ อันนี้ ต่อจาก EP ที่ 1 ผมได้สร้างบ้าน ให้เกือบเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ ทำหลังคาให้เสร็จ เดี๋ยวผมว่าตอนนี้เราจะมาทำให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ติดกระจกอะไรนี่ให้หมดเลย เดี๋ยว นี่ผมเผา หินไว้อยู่ ถ่านไม่มีเลย ไม้ไปก่อน เดี๋ยวบัก แล้วก็เอามาคราฟเป็นบันไดเรียบ บันไดหินเรียบ ได้แค่8อันนี้อ่ะ ก็ไปติดก่อนแล้วกัน เนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้แหละ น่าจะดูได้นะทุกคนนะ อันนี้ไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่ใช่ไหม ติดเยอะๆเลย อ้าวหมดแล้ว มันไม่มีถ่านอ่ะเดี๋ยวเอาไม้นี่แหละ แป๊บหนึ่งนะครับ เอามาแปมถึงจะได้เยอะๆ แล้วก็ยัดใส่เตาได้จะประมาณ8บล็อก อีกก้อนหนึ่งออกมา และยัดเข้าไป11บล็อก น่าจะใช่ ครับบันไดได้อีกสักอันหนึ่งไหม ได้อันหนึ่งพอดีเลย ผมว่า part นี้เราจะมาทำให้เสร็จเลยนะครับ เนี่ย part นี้ ตรงนี้จะเพิ่มติด ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ก็ติดให้หมดเลย ต้องไปหาถ่านแล้วเนี่ย ถ่านมีน้อยน้อย จำได้ว่าตรงนี้มันมีรูถ้ำอยู่ และด้านในนั้นมันก็มีถ่านอยู่ ผมจะเข้าไปกดดูนะ เห็นไง เจอแล้ว ตรงนี้เอาไว้ยืน อยู่ประมาณนี้ ขุดแบบง่ายทุกผู้ชม เก็บ แต่กองนี้เยอะๆนะเนี่ยดีนะที่เก็บกองนี้ไว้ก่อนยังไม่ได้ไปใช้อะไร ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็เอ๊ะตรงนี้ก็มีนี่ ว่ายน้ำมาเลยขุดช้า โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะอยู่ได้อีกสักแป๊บหนึ่งละฐานพวกนี้ ประตูด้านหลังยังไม่ได้ติดเลยเพราะคิปปี้มันระเบิดพังไปแล้ว ฐาน ใส่เข้าไปตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปผิดอันต้องเป็นตัวนี้เอาเยอะๆหน่อยนี่ ให้หน่อย เราก็ต้องใช้ฐานกันนะเนี่ย ประมาณนี้ก่อน และเอามาคราฟเป็นบันได โอ้ย หันยากนิดนึง ก็หันยากเลยแหละมันไม่ได้นิดหรอกมันก็หันยากอะแหละ เดี๋ยว งานนี้เราจะทำให้เสร็จเลยนะใน part นี้ ต้องเสร็จอ่ะอีกนิดเดียวเองยังไงก็เสร็จอยู่แล้วนะทุกคนนะ ว่าเสร็จอยู่แล้ว เอ๊ะ แปะให้หมดเอา ดูสิ นี่ก็ได้อีกสักอันหนึ่งมั้งนี่อันหนึ่ง ได้สอง กาไปสองชิ้น สองบล็อก โอเค ว่าติดทีละนิดแบบนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ย งั้นทำไปทีละซีกเลยแล้วกัน ชุบ อึบ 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 อีกเยอะเลยนะเนี่ยเลยเยอะเลย โอเค นี่ดูบนเป๋าสิ อีกก้อนหนึ่ง อ๊บ ปึ๊บจืบ ได้มาแล้วได้ทีละ8ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหลังคาเนี่ยที่จริงมันยังไม่หมดนะหลังคาข้างบนเนี่ย เสร็จข้างบนนี่ก็ต้องทำข้างล่างอีก ข้างล่างจะเป็นแบบไม้ ไม่ใช่สิพูดผิด เอาเป็นแบบ บันไดปกติเนาะไม่ต้องเผาอะแบบปกติแบบนี้ แบบสโตนปกติอะ ไม่ต้องเผา น่าจะตัดกันได้นะ ตัดได้ปะ ได้แหละ ตรงนี้ อึบอึบ ตรงนี้ ติด หรือว่าจะทำแต่ชั้นล่างเป็นแบบนี้ชั้นบนเป็นแบบหินแตกงั้น เรามาเข้าเป็นแบบสตูนปกติก่อน ดูสิ40ก้อนน่าจะครับได้เยอะอยู่ ว่ามันเป็นไงก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน นี่มาเยอะๆเลย เอาแบบให้หมด แค่20เองอะนิดเดียว ก็พอใช้ได้ นะ ประมาณหนึ่ง เอาด้านนี้ เก็บ เอาด้านไหนดี โอเคนี่ด้านนี้นะ ได้ปะ คิดดูก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ มันเตี้ยเกินไปมันไม่เข้ากัน คือมันหันลงมันไม่สวยอะถ้ามันหันลงมันไม่สวยพูดง่าย เป็นแบบ เอ๊ะแต่ ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ต้องขยับออกมาอีกสิ นี่เป็นเหมือนกับ นี่แล้วเราก็ต้องทำให้มันยืดออกมาโลดทำไมข้างบน ไปได้หรอกโลดแป๊บเดียว ก็ที่จริงมันก็ไปแบบนานเลยแหละ ก็ติดไปสักพักแล้วอ่ะ ผมก็สร้างมาใน สักพักแล้วในรอบนอก ก็ ทรัพยากรมันก็ไม่ค่อยมีนะทุกคน มันก็เลยใช้เวลาสร้างนานนาน ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวโละทำใหม่ไปนอนกัน หน้าต่างนี่ก็ยังไม่ได้ใส่กระจกเลยทุกคน โอเคเมื่อกี้แค่ดูอันนั้นเฉยๆนะ โอเค หินเตานี้หมดแล้วเหรอ30 44หาได้เยอะเลยนะนี่ กดเข้า กดยิมไม่เข้าเข้าให้ หินแบบธรรมดาต้องไปหาไปขุดมาอีกเนี่ยไม่พอ ดูยังไงก็ไม่พอ ข้างบนนี่ต้องโหลดทำไม เยี่ยม ตรงนี้ เอ๊ะเมื่อกี้เป็นบั๊กใช่ไหมมองเห็นข้างล่างเลย เอ๊ะจะทำอย่างนี้ก็ดีนะ ก็ดีไม่ต้องรู้ไหมหรอก ก็ดีมันก็แปลกๆดีอ่ะ ก็ไม่เชื่อว่าแค่นี้อ๋อพอแล้ว แบบนี้ครับ นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ประมาณ6 โมงเช้าแล้วนะเนี่ย อัดตอน6 โมงเลย เพราะว่าถ้าอัดดึกกว่านี้ ตื่นไม่ทันแน่ๆเลย ก็เลยอัดประมาณนี้นะ อัดประมาณตี 5ตรงอ่ะ ใช่สิ ก็ เริ่มอัด6 โมง โอ้ ใช้เยอะจริงเนี่ย ไม่พอเนี่ย เอาอยู่มีอีกเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวชั้นบนเราเป็น บันไดหินนะแต่เราจะทำบันได ใช่สิ อันนี้ให้มันครบก่อน หินใช้เยอะเยอะเดี๋ยวไปขุดมาเยอะเลยแล้วกัน แบบนึง ขอติดตัวนี้ก่อนนะ ช่องตรงนั้นผมเหลือไว้เพราะว่าผมขึ้นมาไม่ได้นะทุกคน เอ๊ะตรงนี้จะเอาเป็นแบบ บล็อกหินธรรมดาตรงนี้ทุบออก มันก็จะมีความแปลกและแหวกแนวเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นทางยาว โอเค ยังไม่เสร็จว่ะ งั้นผมจะตัดไปตอนที่ขุดหินเสร็จเลยแล้วกันนะ เอาเลยนะ โอเคนะทุกคนนี่ผมไปขุดหินมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้บันไดมาแล้ว ผมคาบมาแล้วเดี๋ยวผมจะติดเลยแล้วกัน ประมาณตรงไหนดี ชึบชึบ ชึบชึบชึบ นี่นี่ด้วย จะแปะแปะไปให้หมดเลย เดี๋ยวตรงนั้นค่อยต่อ ผมกำลังแบบเผาอยู่ไง กำลังเผาอยู่ ต้องรอก็ต้องใช้เวลา ใช้เยอะเหมือนกันนะนี่ โอเค ไม่หมดแฮะ ค้ามาอีกสัก8บล็อกมั้งถึงจะเสร็จ จริงๆก็ต้องขาดเยอะแหละต้องเพราะว่าต้องเอามาทำเป็นแบบ คล้ายๆระเบียงล้อมบ้านน่ะ ยังไงอะคล้ายๆสังกะสียื่นออกมา นั่นแหละ เอางั้นก็เอาเยอะๆเลย ประมาณนี้น่าจะพอนะน่าจะ หรือว่าไม่พอแน่ๆเลย คงไม่พอแน่ๆเลย ติดเข้าไปเยอะๆ วันนี้จะเป็นยังไงดีทุกคน ผมจะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ทุบออก มันอาจจะไม่สวยก็ได้นะ อาจจะขี้เหร่ด้วยซ้ำ ตรงนี้ เดี๋ยวลงไปเอาก่อน แบบจะเอาแบบอะไร มันคล้ายๆรั้ว มันคือรั้ว นี่ไง มีอยู่นิดนึง แกขาบซะด้วย อ้าว โยนทิ้งซะงั้น โอเค แล้วก็จะมาติดอยู่บนยอด คล้ายๆแบบธงใช่ป่ะ แต่มันแบบเป็นสีหินน่ะ ก็น่าจะได้แหละ ให้ดูในเตาสิ ว่าเอาหินมาใส่ไว้ นี่ไง ได้มา21ให้ไปธรรมดา2บล็อกน่าจะพอนะ โอเค มาคาบดูสิ หวังว่าจะพอนะ ขอให้พอก็พอแล้ว อ้าว ล่วง หินเรายังไม่ได้ติดอันนั้นเลยนี่นะ ลืม เดี๋ยวไปติด โอเค เสร็จแล้ว แท้แดน เหลือตรงนี้ โอ้ย บัก ติด ล้อมบ้านเลย ติด ไม่พอทุกคน ว่ามันยังเหลืออีกยาวนิด นิดหนึ่ง 7 6 5อ้าว ติดผิด อะ อะไรวะ ติดผิดอีกอะ สอง อ้าว นี่ไม่มีดีว่ะ ข้ามไปข้างหนึ่งก็เสร็จแล้ว นอนก่อนเลยแล้วกัน ข้ามวันได้อย่างรวดเร็ว โอเค กลายไปข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วแหละ เสร็จแล้วต่อไปก็ภารกิจต่อไปก็คือเผาทรายใช่ เฮ้ย โอเค เผาทรายมาทำกระจก แปะ แล้วก็แปะ เสร็จแล้ว เทเดน ตรงนี้ก็ทุบออกได้เลย ทุบออก ทุบออก ไปค้าประตูมาแปะไว้นะ โอเค ประตู ลูกไม้พอว่ะ นี่ก็ คลาสติกเลยละกัน ส่วนพวกหินที่เหลือก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวมีอะไรเยอะๆแล้วค่อย แบบยังไงบ้านใหญ่ๆแล้วค่อย จะขยายบ้านแล้วแบบทำเป็นคลังเก็บโดยเฉพาะเลยแล้วกัน อันนี้ก็เอาไม้นี่มา ไม้นี่มาทำประตูวันนั้นนี่นะ ลองดูสิ เป็นยังไงกันนะ ถ้าเอาไม้ตัวนี้มาทำประตู จะสวยหรือฟิล ให้ลองดูสิ ผมว่าไม่เข้ากับบ้านแน่ๆเลยทุกคน อันนี้แก้ลองนะ เอ๊ะ มันก็เข้าอยู่นี่ เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ ในระดับหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ทุบออก เราเปลี่ยนเป็นไม้ตัวนี้ ประตูใหม่ ตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มา ผมไม่เคยใช้ประตูนี้เลยนะ ในการสร้างบ้านไหนเราจะมาลองดูสิ อ้าวโอ้ย หวานเลยแล้วกัน ตัดช้า ทุบช้ามากเลย แตกไวหน่อย โอเค แค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ ใช่ไหม นี่ไง ตรงนี้แหละภารกิจของเราต่อไป ติดไปนี่ ติดไปงั้นแหละ เดี๋ยว ครับพลั่ว ความหมายก็ได้ งั้นมันก็กดได้นะ โอเค ขุดเยอะๆเลย ก็ไม่ได้รับกระจกด้วยก็ช่างมันแล้วขุดๆไปเผื่อด้วยแล้วกัน บ้านมันก็จมนะเงี้ย ไปเยอะๆ14 24อ่ะ24พอไหมเนี่ย น่าจะพอแหละเนาะ นี่ก็พอแน่นอน โอเคไป แต่ผมบอกว่ามอดคอนก็ใช้ดีอยู่นะ เตาอยู่ข้างหลัง ก็ใส่สายเข้าไป เพิ่มอีก1เม็ดเข้าไปด้วย โอเค เหลืออะไรอีกอ่ะ มันก็หมดแล้วนี่นะ โอเคทำสติ๊กได้อยู่ นี่ ทำไว้ นี่แหละ โอเค ต้องประหยัดได้ด้วย ใช่เลย ไม่ได้ทำเตาอันนั้นนี่นา ไม่มันนี่ เตานั้นแหละ นี่ไง นี่แหละ สิ่งที่ผมพูดถึงอะ มันคือเจ้าสิ่งนี้ โอเค จะมีแร่เยอะแล้วก็จะทำเตาอีกแบบหนึ่งแล้วกัน เอ้ย ผิดอัน หนึ่งก้อนเผาได้7อันนะ จริงมันก็เผาได้มากกว่านี้แหละ เผาเร็วสะใจเลยล่ะ จะเป็นแบบไหนกระจกบล็อกกระจกแผ่น ลองทำกระจกแผ่นมาสิ สักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง กระจกเยอะอยู่นะ ไม่ก็คือจะวางมันลองวางใส่งี้ไงเอ้ยก็ได้นะ ได้ เนี่ย ดูดิมันจิตอย่างงี้เอ้ยได้ อยู่ นี่ก็จะไม่ได้ซะแล้ว ใช้กระจกบล็อก6บล็อกจะได้มา16ชิ้นอันนี้ก็ไว้อย่างนี้แหละก็ อย่างนี้นะ กระจกก็พอนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทำอย่างอื่นแล้วกัน มันเหลือก็ไว้ทำอย่างอื่น นี่ ตรงนี้ก็โล่ง ตรงนี้ผมจะเอาเป็นแบบ คลังเก็บหีบตรงนี้จะเป็นที่เก็บหีบนะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ทางนี้ เดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเอาเนื้อออกจากเตาก่อน เนื้อ กดไม่ได้บั๊ก กดได้แหละ งานนี้เลยแล้วกันนะ นี่ไง นั่นคือเหมืองนะแต่ผมยังไม่ได้ตกแต่งเลย ก็โอเคก็สำหรับวันนี้ เราก็ได้ประมาณนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ครับ